สวัสดีค่ะพบกับดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ให้กับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ โดยช่องของแพรวพยากรณ์นะคะจะใช้หลักการดูดวงตามแบบลัคนาโดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทยแต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้ค่ะ สำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนพฤษภาคมนี้ดาวเสาร์ดาวเจริญการงานของคุณโคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ด้วยส่งผลให้ในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีเมษนั้นยังคงมีความมั่นคงดีค่ะการงานต่างๆนั้นยังเป็นไปในทิศทางที่ดีคุณจะมีความสำเร็จในเรื่องของกิจการงานโปรเจกต์ต่างๆที่คุณได้ลงมือทำ แต่ทั้งนี้นะคะโดยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่เป็นดาวเจริญการงานของคุณและดาวอังคารที่เป็นดาวเจริญของคุณเองนั้นการจะได้มาซึ่งความสำเร็จต่างๆนั้นก็ต้องมาจากความมุ่งมั่นตั้งใจต้องทุ่มเทแรงกายอย่างเต็มที่เช่นกันนะคะ และในวันที่ 15 พฤษภาคมค่ะดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจริญภพปุตตะเรือนที่เกี่ยวกับลูกน้องบริวารจะโคจรย้ายเข้าสู่ภพกดุมภะช่วงนี้นะคะหากคุณจะหาลูกน้องมาช่วยงานก็มีเกณฑ์จะได้ลูกน้องที่ดีมีความสามารถนำโชคดีต่างๆมาให้คุณค่ะแล้วก็มาช่วยแบ่งเบาภาระคุณได้นะคะส่วนดาวพฤหัสบดีที่เป็นดาวเจริญภพสุภานะคะโคจรไปอยู่ในภพวินาศได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีผู้ใหญ่เจ้านายยังคงให้การสนับสนุนผลักดันคุณในเรื่องต่างๆดีนะคะแต่จะเป็นการสนับสนุนคุณแบบไม่เปิดเผยไม่ได้ออกหน้าค่ะ แต่ดาวพฤหัสบดีนะคะที่โคจรอยู่ในภพวินาศนั้นชาวลัคนาราศีเมษก็ให้ระวังการมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นกันนะคะและดาวพระราหูเจ้าเรือนลาภะโคจรทับลัคนาของคุณนั้นให้ระวังการมีปัญหากับหุ้นส่วนในเรื่องของผลประโยชน์ด้วยดังนั้นจะตกลงอะไรกันก็ต้องตกลงกันให้ดีให้รอบคอบตั้งแต่แรกนะคะจะทำอะไรก็ศึกษาหาความรู้หาข้อมูลให้ดีก่อนจะทำค่ะต้องทำให้ถูกขั้นตอนทำให้ถูกกฎหมายไม่เช่นนั้นแล้วจะนำมาซึ่งปัญหาจุกจิกใจปัญหาบานปลายต่างๆที่ต้องมาตามแก้กันในภายหลังค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะดาวศุกร์ดาวเจริญการเงินของคุณโคจรเป็นมหาอุดไปอยู่ในภพวินาศร่วมกับดาวพฤหัสบดีที่เป็นเจ้าเรือนภพสุภะและเป็นเจ้าเรือนวินาศโคจรได้มาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีค่ะ ส่งผลให้ในเรื่องรายรับการเงินของคุณที่ได้มาในช่วงนี้อาจจะต้องถูกใช้จ่ายออกไปกับในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะแต่ชาวลัคนาราศีเมษก็ไม่ต้องกังวลใจว่าจะไม่พอใช้จ่ายนะคะเพราะดาวพระราหูที่เป็นเจ้าเรือนลาภะโคจรทับลัคนาของคุณนั้นไปโคจรสลับเรือนกับดาวอังคารที่เป็นดาวเจ้าตัวของคุณที่โคจรอยู่ในภพลาภะค่ะซึ่งเป็นเรือนของดาวพระราหูเองนะคะและดาวทั้งคู่นั้นยังเป็นดาวคู่ธาตุลมเหมือนกันค่ะดาวตัวตนของคุณแลกเรือนกับดาวลาภะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีเมษที่ได้มีการลงทุนอะไรไว้ก่อนหน้านี้นะคะคุณจะสามารถเริ่มเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการลงทุนนั้นทำให้มีรายได้เข้ามาจากการลงทุนเข้ามาเสริมในเรื่องของการเงินของคุณค่ะทำให้ชาวลัคนาราศีเมษยังมีเงินให้สามารถนำไปใช้จ่ายได้ไม่เดือดร้อนค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคุณก็จะต้องมีการวางแผนในเรื่องของการเงินไว้ด้วยนะคะอย่าใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งของฟุ่มเฟือยไม่จำเป็นค่ะเพราะวันที่ 17 พฤษภาคมนะคะดาวอังคารที่เป็นดาวเจริญของคุณจะโคจรย้ายออกจากภพลาภะเข้าสู่ภพวินาศค่ะไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ดาวพฤหัสบดีและดาวเกตนะคะ รายจ่ายช่วงนี้ค่อนข้างจะเยอะขึ้นค่ะ อาจจะเป็นรายจ่ายส่วนตัวหรือว่าเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณต้องเข้าไปช่วยเหลือด้วยค่ะ และถัดมาวันที่ 25 พฤษภาคมนะคะ ดาวศุกร์ดาวการเงินจะโคจรย้ายออกจากภพวินาศเข้าสู่ภพตนุ ไปทับลัคนาราศีเมษค่ะ แม้ว่าดาวศุกร์จะได้มาตรฐานเป็นประนะคะ แต่ก็ไปอยู่ร่วมกับดาวพุธคู่ธาตุน้ำค่ะ ส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ งานที่ต้องใช้การเจรจาต้องติดต่อสื่อสารงานที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงสังคม จะนำมาซึ่งรายได้การเงินที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ช่วงนี้จึงถือเป็นช่วงจังหวะที่ดีในการขยับขยายหาช่องทางการสร้างรายได้จากการค้าขายจากการใช้ช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะ ก็จะยิ่งทำให้การเงินของคุณมีความมั่นคงมากขึ้นต่อไปค่ะ สำหรับเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ช่วงต้นเดือนไปจนถึงวันที่ 25 พฤษภาคม ดาวศุกร์ดาวเจริญปัตตนิเรือนคนรักคู่ครองของคุณโคจรอยู่ในภพวินาศค่ะ คนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้วนะคะ หรือว่าคนที่เพิ่งจะเริ่มคบหากัน ถ้าคุณอยากจะให้ความสัมพันธ์ยังไปได้ดี ให้พยายามอย่ามีปัญหากับคนรักนะคะ พยายามอย่านำปัญหาเก่าและใหม่เข้ามาทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันค่ะ ดังนั้นช่วงเวลานี้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องอดทนค่ะ อย่ามีปัญหากันในเรื่องของความรักเด็ดขาดนะคะ เพราะดาวศุกร์ที่ไปอยู่ในวินาศนั้น หากคุณทะเลาะกันปัญหาเล็กน้อยอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ค่ะ และหลังจากวันที่ 15 พฤษภาคมเป็นต้นไปแล้วนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจริญปัตตนิจะโคจรทับลัคนาราศีเมษค่ะ ไปอยู่ร่วมกับดาวพุธคู่ธาตุน้ำสำหรับคนที่มีคนรักมีคู่อยู่แล้วนะคะ ความรักในช่วงนี้จะกลับมาแฮปปี้มีความสุขค่ะ และถ้าหากคุณมีปัญหากันก่อนหน้านี้ก็จะกลับมามีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น และสำหรับคนที่ยังโสดนะคะ คุณมีโอกาสจะได้เริ่มต้นคบหากับใครสักคนหนึ่งที่ถูกใจกันค่ะ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าที่เคยเลิกลากันไปแล้วนะคะ กลับมาคบกันก็ได้ค่ะ แต่ดาวศุกร์ที่โคจรอยู่ร่วมกับดาวพระราหูนั้นเป็นคู่ลุ่มหลงมัวเมานะคะ ดังนั้นคุณเองก็ต้องใช้สติใช้เหตุผลไตร่ตรองดูให้ดีนะคะ ว่าความรักครั้งนี้เป็นรักแท้หรือว่าเป็นรักที่เกิดจากความลุ่มหลงกันแน่ค่ะ และดาวพฤหัสบดีที่โคจรอยู่ในเรือนวินาศนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการผิดศีลธรรม ระวังคนที่เข้ามาจะมีคู่อยู่แล้วนะคะ หรือแม้แต่คนที่มีครอบครัวมีคนรักอยู่แล้วก็ต้องระวังในเรื่องนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ